โทรหายายขวัญอีกค่ะ รับสายบ่ ทองฟ้าขาดให้95ให้59ค่ะ9339แล้วก็ให้59บัดนี้เลขติดเพิ่นมา เพิ่นให้มื้อนั่น เลขติด ฮัลโหล สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
โอเค
บ้านนะ
ตามเลข แม่นบ่
เออ บอกไป ข้อยก็เลยว่าบ่คุณย้อนเจ้าบอกว่าว่ากลับนี่แหละเจ้าว่าข่อยได้หน่อย เจ้าก็มั่นใจแต่95
อืม
95เห็นบ่มันมาออก59เลยว่าจั่งซี้
อืม
บ่ให้ข่อยกลับเด้นั่นเมียเพิ่นของบ่ได้เมียเพิ่นบ่กลับ
เอ้ามื้อนั้นข้อยก็เขียน59อยู่เดะนะ
อืม เพิ่น ให้
9339กับ59เด้ข้อยเขียนน่ะกับ82กับ 05แม่น
บ่ เออ เอาแต่ว่าเพิ่นบอกข่อย59เด้
เออ
โอ้เอออาจข่อยสิเว้าผิดเนาะข่อยก็ซื้อข่อยก็เว้าแต่59เพิ่นให้ข่อย 95
59 แล้วในคลิปข่อยน่ะ59
อืม อืม
อืม
อันนี้ คันอันข้างบนน่ะเพิ่นว่าติด8
งวดนี้นะ
เออ คันเป็น8นี่เพิ่นว่า อาจมันสิมานำกันก็ได้อันเลขอัน7นี่นะ887เพิ่นว่าโตเดียว ข้างบนข้างล่างนี่เป็น71ข้างล่างเพิ่นว่าเน้นล่าง ข้อยก็เลยว่าเสียสิเน้นข้างหลายเถอะซื้อบนซื้อล่างไว้รถล่ะข้อยเลยวางสี่มันสองโตหนึงข้อยว่า
อืม
อันข้อยเลยถามว่า มีตัวรองบ่ ยามออกมาอย่าว่าตัวรองถึงเด้อข้อยเลยวางสี่
เดี๋ยวๆ2กับ1เลขติดแม่นบ่เอา72เพิ่นบ่
2กับ1สิเว้าสู่ฟังเพิ่นว่า ก็เลยบอกว่าเอ้า คือเอาแต่หนึ่งก็เลยวางสิขึ้นเจ็ดตัวเดียวแท้เลยวางสี่สองไปทางไหน สองอัน มันเป็นตัวร่อง ตัวร่องหนึ่งว่า
อืม
บัดนี้เอ้าบ่มีบ่บ่จับบ่
อืม
จับอยู่สั่นแต่ว่านั่น จับอยู่เจ้าสิเอาซะบ่นี่เพิ่นว่า เอาก็เอาละเนาะเลยว่าจั่งซี้ คันมันเป็นอันนั้นเป็น27กับ28 ว่า
อืม
เป็น27 28นี่ล่ะ
อ๋อ
เลยว่าจั่งซี้แต่ว่าอยากให้ซื้อแต่71 17นี่ตัวเดียวนี่นะมั่นใจเลยเพิ่นว่า บ่ต้องซื้อตัวใดหนึ่งมาแน่นอนเพิ่น
แม่น ข้อยก็ ข้อย
ว่าจั่งซี้
ข้อยก็วิเคราะห์อยู่หว่างหนึ่งนั่นน่ะคันมา7มันก็มาได้แต่17ข้อยว่าน่ะ ข้อยก็วิเคราะห์ได้17เดะ71เดะ
เพิ่นก็
เบิ่งหลายๆ
มั่นใจคัก
เออเบิ่งหลายเซียนประกอบ
เพิ่น มั่นใจอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นโทรมาว่าซื้อไปเพิ่นว่า
อืม
ยามนั้นเพิ่นว่าได้เปอร์เซ็นต์นี่เพิ่นว่าไอ้ว่าลงแล้ว เพิ่นเลยหัว ลงแล้วลงแล้วเลยว่า
บัดนี้ 87ข่อยก็มักดิ87น่ะ อืม
เพิ่นว่าอัน ข้างบนมันติดแปดเพิ่นว่า
บ่
ติดแปดแต่ว่ามานะ
โอ๊ย
เพิ่นว่าข้างบนนี่แปดเพิ่นว่าจังซี่จังว่า โชกันว่าเพิ่นโดนอยู่เพิ่นนั่นเป็นชั่วโมงนั่นล่ะ
ข่อยว่า
เพิ่นก็เลยว่าไอ้สามตัวอย่าลืมซื้อล่ะ887เพิ่นเลยว่าจังซี่
อืมอืม
แล้วข้อยก็บ่ให้ซื้อดอกซื้อตัวเดียวก็70 17 71 บัดนี้อีพ่อตู้คืนนั้น
อืม
คืนที่เพิ่นบอกเลขมานั่น อีพ่อตู้เพิ่นฝัน
อืม
ตอนเดึกเพิ่นเลย โลกเมียเพิ่นเลยว่านั่งว่าซั่นนี่ อันพ่อลูกฝัน แปลกๆฝันแบบนี้เลขมีหนึ่งนี่เพิ่นว่าซั่น
อืม
เอาหนึ่งหยังล่ะพ่อเพิ่นเลยว่าสิ พ่อก็คิดว่า มือนี่ก็เป็นห้า ตะปูนี่มันเป็นหนึ่งเพิ่นว่า ฝันว่า ตะปูหลายหลายหอบตะปูมาใส่ล่างสิเอาไปตอกงานบุญ
อืมอืม
ตาปูนี่มันต้องเป็นแปดเพิ่นว่า ต้อง 18 81 518เพิ่นว่า
อ๋อ บ่
เอออันนี้พ่อตู้อันนี้พ่อตู้เพิ่นแปล ก็เลยว่าเอ้า
อืม
เขาสิย่างงั้นเดี๋ยวสิเบิ่งอัน ตามล่าให้ก่อนเลยว่าจั่งซี้ก็ลุกขึ้นมาอันตี 3มาซอยหมูซอยเพิ่นล่ะก็เลยมาเบิ่งตำราให้ มี11
อืม
มี18เลขสองตัว
อืม
บัดนี้เลขสามตัวก็ติดแต่1 101 108 118เป็นซั่น
อืม อืม
178เป็นซั่น
อ
เลขสามตัวเพิ่น
ืมบ่
ได้ตามหน้าที่ บัดนี้ก็เลยซื้อให้เพิ่นตัวละ
อืม
อัน10 บาท20 บาทไว้
อืม
ก็เลยซื้อแต่เลขสองตัว อันน้ำหลอดที่แรกไม่ได้ซื้อเพิ่นดอกว่าจะซื้อเพิ่นหมู่บ้านนี่ ที่แรกซื้อแต่เจ้าของ
อืมอืม
ซื้อ10ตัว
อืม
หลอดเลยฝันเกี่ยว หลอดมันเลยฝันเกี่ยวมันเลยโทรมาบอก
บ่
แม่ว่าสั่น
ตุด
ว่าแม่นเลขเจ้าสิถือกว่าหนูหรือฝันเจ้าเจ้าว่าสั่นฝันว่าไง
อืม
เฮ้ยมันเลขหนูสิถือเฮ้ยเลขเจ้าสิถือบ่ว่าสั่น
อืม
มันว่าเลขของมันหัน ซื้อน้ำแน่มาเลขสี่ตัว
กินหยังล่ะเปิดห้องแม่แม่น
27 27กับ28ก็มีที่ซื้อแน่มันว่า
อืม
ละห้า ก็เลยว่าเอาจากตัวละหาซื้อหันตัวละ
บ่
หมื่นเลยวางสิ
อืม
เอาคือมันหลบปานว่าข่อยเจ็บป่า เจ็บป่าใส่กระสอบ
นี่เหม็น
ป้าดแล้วสั่นพวกป่าผู้ใดสมาหลายแต่ว่าสั่น
อ๋อ
ป่าย่ายปวนเนาะสั่นเรียกว่าป่าย่ายปวนเนาะ หลอดก็เลยว่าแม่ เจ้าเก็บบ่หมดที่นี่มาเก็บเอามันหมดเนี่ยมีทั้งปีว่าซั่นเนี่ย มันเลยเว้าขึ้นว่าบ่พอแล้วปลาขี้ข้างบ่เอาดอกว่าซั่นนี่
อืม
หลอดมันว่า เอาแต่ซ้ำนี่ละเต็มสอบแล้วพอแล้วหลายแล้วว่าซั่น
อืม
ถ้ามันเลขเจ้าถือกว่าแม่ เจ้า โทรมาซื้อขึ้นนั่นก็ฝันก็ดีแล้วนะ
เจ้าซื้อตัวใดบัดนี้
เลยมาเลยนะฝันดี
เจ้าซื้อตัวใด
หลอด
เจ้าซื้อตัวใดเจ้าซื้อตัวใด
17 71 18 81กับ11
อ๋อนี่ล่ะติ
ซื้อสามตัวนี่ซื้ออัน ตัวอันนี้มันไปกลับอยู่แล้วเนาะ 18 17 11เนาะนี่แหม่
สิบ อ๋อเออเออเออ โอเค
บัดนี้ โตมันหันว่าไงเลขมันหัน2772คือบ่ซื้อน้ำแน่มันว่าอันหลอด
อืม
หนูมักเด้ว่าซั่นโอ้
อืม
เพิ่นก็บอกซื้ออยู่ในกล้องเพิ่นนี่ล่ะดอกได้ว่าสิ แล้วต้องซื้อดอกแม่ แม่ซื้อเท่านี้ซื้อไว้แน่ว่าซั่นตัวละ5ก็ยังดีซั่นมันเลยว่ามันลงไว้ให้ตัวละ5อันนั้น
อืม28กับ 27ติ
แต่ว่านั่นว่า27กับ28
อืม
เพราะมันสิถือเลขหนูมันสิถือเลขเจ้าบ่มันเลยวางสิ
อืม
มันเลยว่าถือเลขแม่ผิดละได้วางสิหัว ใส่เก็บปลาได้หลายเนาะมันเลยวางสิ
อืม ข้อยก็วิเคราะห์เบิ่งหนึ่งนั่นข้อยก็วิเคราะห์ว่าแม่น17นั่นล่ะ บัดนี้กับ87นั่นล่ะสองตัวนี้ล่ะข้อยว่าตรงกันกับจานทองฟ้าขาดเลย เนาะ
บ่
เออ ข้อยวิเคราะห์ข้อยเบิ่งเปิดสิเบิ่งเซียนนั่นเซียนนี่น่ะ ข้อยว่านั่นน่ะ
ถ้าว่าเลขอัน 71ทางนี้ก็มีอยู่เด้
กับ 18กับ18 ตัวหนึ่งน่ะ
ทางนี้เขาเจ้าก็ ทางนี้เขาเจ้าก็ด่ามาอยู่เด้
บ่
เขาเจ้าก็โซกันอยู่เด้
เออเออเออ
อันผู้เป็น
มักอยู่1771ข้อยมักอยู่ข้อยวิเคราะห์เบิ่งแล้วคันตามเซียนเลขเขามา7เลขข้อยก็มา7งวดก่อนเลขข้อยก็มา6เออ ข้อยก็ว่า6 6อยู่แต่ว่าสวนเขาเจ้ามาเก้าแรงข้อยว่าสิ69บ่ว่าซั่น
อันบ่แน่เด้มันดังบางหนึ่งหัน
ข้อยก็ไปเอา69 ซะเพิ่นบ่เอา65ซะ
บางหนึ่งหันก็ดังเด้ บางหนึ่งก็ดังเด้7117ทุกปี
เอารวยๆเฮงๆนะโอเค
สาธุ
ขอให้ถูกขอให้ถูก
ด้วยเนี่ยไปเฮ็ด
งวดนี้จ้าโอเคหวัดดีจ้าค่ะ เอาไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ยายขวัญก็อยู่คนละหม่องละที่พุ่นละ อยู่กุดเลือกค่ำ ไปดูแลพ่อ พ่อกับแก่เฒ่าแล้วบ่สบายบ่ได้อยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ ปกติก็อยู่บ้านเรา เอาจารย์ทองฟ้าขาดเพิ่นก็โทรไปหา คนมัก เลขคือกันมักคุ้นมักแก่นกัน ลึงแก่นกันเนาะค่ะ ก็ให้แนวทางงวดก่อนก็959เด้นี่เนาะ59 93 39ก็59 งวดนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งบ่87ก็แม่น7117ล่ะค่ะ เพิ่นบอกฟันเลย17 71เอาอันนี้เลขตาที่นักขวัญไปอยู่นำฝัน อันเนาะ1811อันนี้เลขแม่เกต ช่องแม่เกต Channel เพิ่นฝันได้27กับ28นะคะเนาะ เอามาฝากมาตอนพิจารณาให้เจ้าเขียนไว้เจ้าของเบิ่งนี่ล่ะมันสิลืม ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำให้เจ้าของเบิ่งนำแล้วมาพิจารณาอันใดควรสิเป็นไปได้ ก็พิจารณาเอาค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปนำกันนะคะเนาะ จัดไว้ก่อน เจ๊แดงเพิ่นไปเอามาตัวใดนะ4774บ่มี71เด้ ลอตเตอรี่นะ มันก็น่า เข้าไปในเมืองเมื่อกี้นี่ ไปซื้อมาหลายใบเด้ค่ะ45 47 67ติด7เบิดตัวนี้อันนี้47 86 86เอา87นี่เดี๋ยว78 78 68 76 68มันซื้อได้ตามจังซี่เนาะค่ะตัวที่อยากซื้อมันก็บ่มี47ได้7ได้แต่7ได้47ใบเดียว74บ่ได้เนาะ74สั่งแล้วล่ะ47 47ได้4ใบค่ะ ได้4ใบ นะคะ78จะได้2ใบ68ได้2ใบ76อีกเนาะ745ก็ยังดี ค่ะ71บ่ได้ เอา รอซื้อน้ำเจ้าใหม่เอา ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปนำกันค่ะเอาอย่าลืมสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ นะคะ แล้วก็แคลเซียมแคแม็ก2กระปุก900บาทค่ะจัดโปรอยู่ตอนนี้ก็2กระปุก900บาท2กระปุกนี้ก็900บาทถ้าเดียวๆ500เด้อค่ะนะ ถ้าเดียวๆ450ตัวนี้นะถ้า2ตัวก็ครีมคือกันค่ะแยกกล่องกับ600บาทค่ะ600บาทนะคะ ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณที่เบิ่งเจ๊แดงจนจบขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ